ศรษฐกิจของหลายประเทศทั่วโลกนะคะ มักจะมีการกำหนดอัตราเงินเฟ้อเป้าหมายไว้อยู่ที่ 2% ค่ะ แต่ว่าหลังจากที่มีการเกิดวิกฤตโควิด-19 นะคะ ก็ส่งผลให้เกิดความยากลำบากในการควบคุมอัตราเงินเฟ้อที่เกิดขึ้นในหลังจากนั้น จนนักวิชาการนักเศรษฐศาสตร์แล้วก็ธนาคารแห่งอเมริกานะคะ ก็ได้มีการออกมาบอกแล้วค่ะว่าอาจจะใช้เวลานานกว่า 10 ปีเลยกว่าจะทำให้อัตราเงินเฟ้อกลับมาที่ 2% ได้ หรือแม้กระทั่งหลังจากนี้นะคะ อัตราเงินเฟ้อเป้าหมายอาจจะไม่ควรอยู่ที่ 2% อีกต่อไปแล้วก็เป็นได้ มันมีเหตุผลที่มาเบื้องหลังเป็นอะไรนะคะ ติดตามได้เลยในคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ฟ้ายาดานะคะ และนี่ก็คือรายการ Pocket Money รายการความรู้การเงินพกพาง่ายไซส์มินิค่ะ ถึงแม้จะมีบางช่วงที่เงินเฟ้อเนี่ยดูจะชะลอความรุนแรงลงมาแล้วนะคะ แล้วก็สินค้าที่มีความอ่อนไหวต่อเงินเฟ้ออย่างเช่นน้ำมันเสื้อผ้าหรือว่ารถยนต์มือสองเนี่ยก็ดูจะมีระดับของราคาที่ลดลงมาแล้ว แล้วก็ดูจะมีความสมดุลนะคะ ระหว่าง demand แล้วก็ supply ในกลุ่มสินค้าอื่นๆ ซึ่งนับว่าเป็นสัญญาณที่ดีเลยค่ะแต่กลุ่มนักเศรษฐศาสตร์แล้วก็ผู้เชี่ยวชาญทางการเงินนะคะ ก็ยังมีการออกมาบอกค่ะว่ายังไงก็ตามอัตราเงินเฟ้อเนี่ยก็คงจะยังมีการปรับตัวสูงขึ้นอยู่ จนถึงอย่างน้อยในอีก 1 ปีข้างหน้าค่ะ รวมถึงธนาคารแห่งอเมริกานะคะ ก็ได้มีการออกมาบอกว่าโดยสถิติแล้วเมื่อครั้งหนึ่งที่อัตราเงินเฟ้อมันเลย 5% ขึ้นไป ก็อาจจะต้องใช้เวลานานกว่า 10 ปีกว่าจะทำให้อัตราเงินเฟ้อกลับมาอยู่ที่ 2% ได้ค่ะ โดยได้ให้เหตุผลเป็นปัจจัยสำคัญ 3 ประการนะคะ อย่างแรกเลยนั่นก็คือการที่อัตราของค่าจ้างเนี่ยมันยังไม่ได้มีการปรับลดลงมาตามเงินเฟ้อ หรือที่เรียกกันว่าเป็น sticky wage inflation ค่ะ โดยอัตราการเพิ่มขึ้นของค่าจ้างลูกจ้างในระดับปฏิบัติการนะคะ ยังคงอยู่ที่ประมาณ 6% ทั้งที่อัตราเป้าหมายเนี่ยจะอยู่ที่ 3% โดยสาเหตุสำคัญนะคะ ก็มาจากการที่ขาดแคลนแรงงานโดยเฉพาะสำหรับลูกจ้างที่มีอายุ 55 ปีเป็นต้นไปค่ะ โดยได้มีการคาดการณ์นะคะว่าอาจจะยังมีการว่างงานในตำแหน่งนี้ประมาณ 1 ล้านตำแหน่งเลยทีเดียว ซึ่งก็ยังเป็นส่วนสำคัญในการกดดันราคาค่าจ้างให้ยังเพิ่มสูงขึ้นค่ะ และปัจจัยที่2นะคะนั่นก็คือการที่อุตสาหกรรมพลังงานเนี่ยได้รับเงินทุนสนับสนุนที่น้อยกว่าที่ควรจะเป็นมาเป็นเวลานานค่ะ โดยนับตั้งแต่ปี 2015 เป็นต้นมานะคะสำหรับอุตสาหกรรมพลังงานเนี่ยก็จะมีเงินทุนสนับสนุนอยู่ที่น้อยกว่า 500 billion US ดอลลาร์ ในขณะที่ในช่วงก่อนหน้านั้นเนี่ยก็จะมีเงินทุนสนับสนุนเข้ามาไม่น้อยกว่า 750 billion US ดอลลาร์ค่ะ ส่งผลให้ต้นทุนในกระบวนการของการผลิตพลังงานเนี่ยมันจะเพิ่มสูงขึ้นถึง 40% เลยค่ะ แล้วมันก็จะยิ่งทวีความรุนแรงมากขึ้นในช่วงที่เกิดวิกฤตพลังงานด้วย โดยที่ธนาคารแห่งอเมริกานะคะก็ได้มีการคาดการณ์เอาไว้ว่าราคาน้ำมันก็จะยังคงอยู่ที่ไม่น้อยกว่า 100 US ดอลลาร์ต่อบาร์เรลค่ะ และปัจจัยสำคัญข้อที่ 3 นะคะนั่นก็คือประเด็นของอโลกาภิวัตน์แล้วก็ยุคของสังคมสูงวัย ซึ่งธนาคารแห่งอเมริกานะคะก็มองว่าปัจจัยนี้เนี่ยมีความน่ากังวลกว่าเรื่องของค่าจ้าง หรือว่าเรื่องของพลังงานซะอีกค่ะ เพราะ 2 ปัจจัยก่อนหน้านี้เนี่ยมันสามารถที่จะแก้ไข ได้นะคะ ด้วยนโยบายทางการเงินแล้วก็อาจจะเห็นผลได้ในระยะสั้น แต่ว่าในปัญหาของสังคมสูงวัยที่มันเป็นปัญหาเชิงโครงสร้างเนี่ยมันอาจจะไม่สามารถแก้ปัญหาได้ด้วยนโยบายทางการเงิน แล้วก็อาจจะต้องอาศัยการลงทุนในระยะยาวนะคะ กว่าจะเห็นผลค่ะ โดยในอีก 30-40 ปีข้างหน้านะคะ กลุ่มของแรงงานเนี่ยก็จะมีจำนวนที่ลดลงอย่างรวดเร็ว แล้วก็จะมีอัตราการพึ่งพิงนะคะ หรือว่าสัดส่วนเมื่อเทียบกันระหว่างจำนวนของเด็กแล้วก็ผู้สูงวัยเทียบกับวัยทำงานเนี่ยสูงระดับ all time high ในอีก 40 ปีข้างหน้าค่ะ ซึ่งเมื่อจำนวนของแรงงานในอนาคตไม่เพียงพอกับความต้องการในการจ้างงานนะคะ มันก็จะสร้างความกดดันต่ออัตราการเพิ่มของรายได้ต่อไป ซึ่งนั่นก็จะทำให้เกิดปัญหาเงินเฟ้อที่ยังยืดเยื้อต่อไปด้วยนั่นเองค่ะ นอกจากธนาคารแห่งอเมริกาแล้วนะคะ ก็ยังมีอดีตหัวหน้านักเศรษฐศาสตร์ของ IMF ค่ะ ที่ได้มีการแสดงความคิดเห็นนะคะ ว่าหลังจากนี้อัตราเงินเฟ้อเป้าหมาย ควรจะเปลี่ยนเป็นอัตรา 3% ได้แล้วแทนที่จะเป็น 2% ค่ะ เนื่องจากในช่วงที่เกิดวิกฤตการณ์นะคะ หลายประเทศเนี่ยก็มักจะใช้วิธีในการกักเก็บสินค้า เอาไว้บริโภคเฉพาะในประเทศของตัวเองเท่านั้น หรือที่เรียกว่าเป็นปัญหา supply chain localization นอกจากนี้ก็ยังมีปัญหาของสภาพภูมิอากาศของโลกนะคะ ที่จะส่งผลต่ออุปทานของระบบเศรษฐกิจ การกระจายตัวของความคาดหวังอัตราเงินเฟ้อที่ระดับสูงกว่า 2% มีความถี่มากขึ้นนะคะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีงานวิจัยอีกหลายชิ้นที่ได้ออกมารองรับค่ะว่าอัตราเงินเฟ้อพื้นฐานนะคะ ก็อาจจะมีระดับที่สูงกว่าช่วงก่อนโควิดอย่างถาวรค่ะ ในช่วงที่เศรษฐกิจยังมีความผันผวนสูง แล้วก็อัตราเงินเฟ้อดูท่าจะอยู่กับเราไปอีกนานแบบนี้นะคะ มันก็คงเป็นสัญญาณที่ดีที่จะทำให้เราเนี่ยหันมาให้ความสำคัญกับสุขภาพของการเงินของตัวเองให้มากขึ้นค่ะ ไม่ว่าจะด้วยการสำรวจรายรับรายจ่ายของตัวเอง การดำรงเงินสำรองฉุกเฉินให้เพียงพอ การควบคุมระดับของหนี้สินไม่ให้เกินกำลังนะคะ แล้วก็มีการบริหารความเสี่ยงอย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็มีการลงทุนอย่างมีวินัยอย่างต่อเนื่องค่ะ แล้วพบกับรายการ Pocket Money รายการความรู้การเงินพกพาง่ายไซส์มินิได้ใน EP ต่อๆไปค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ